ทั้งหมดเลยต้องต้องไหว้ทุกแถบ
แต่ก็ไม่
เดี๋ยวครับสักครู่นะครับเดี๋ยวรอรูปแดงก่อนครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทำให้ก็ ไม่เป็นไรไม่เอา ไม่กดคืน
ก็ไม่บูชา ก็ไม่บูชา ผมจะมีได้ยัง
คืนนี้ก็หลายเหรียญ
ใครอ่ะ
มีข้าว
ฮะ
คืน
ครับวันนี้วันนี้
มันมีเจ้าของ
นะครับเป็นวันพระ
ไม่ใช่ของผม
ที่วาดไปหลายเหรียญ
ไหว้เจ้า
นั่นแหละ มีเจ้าของ
เนื่องด้วยวันพรุ่งนี้เราจะมีพิธี อัญเชิญพระพุทธทานเป็นที่ศาลเจ้าเจ้านะครับ คณะกรรมการนะครับก็ ไหว้เจ้านะครับคณะกรรมการและทุกท่านนะครับที่อยู่ที่นี้นะครับร่วมไหว้เจ้านะครับเพื่อขอพรให้พรุ่งนี้นะครับการอัญเชิญพระราชทานเป็นไปด้วยความ สะดวกเรียบง่ายนะครับสมบูรณ์แบบทุกประการสมพระเกียรติยศของพระองค์ท่านนะครับ ท่านใดได้รับรูปแล้วนะครับไหว้ได้เลยนะ ตีกลองให้หน่อยครับ เดี๋ยวเรานับด้วยจับพร้อมกันสามครั้งนะครับไม่ต้องคุกเข่านะ ตอนนี้รอเจ้าหน้าที่ปักธูปก่อนนะครับ ขาวเตียว ตายขาวเตียว ตาขาวเตียว เอเซเกี้ยนผีเจี้ยนคังพวกผีวัดตาย บันเซ่อยู่อีกครับ
ว่างานนี้ไม่ใช่งาน
อันนี้นะครับก็ อันนี้นะครับก็เป็นเหรียญของเจ้าพ่อเทพรักษ์นะครับ ที่เห็นอยู่จะเป็นภาพถ่ายเหรียญทองคำเบอร์หนึ่งนะครับเหรียญเจ้าพ่อเทพรักษ์นะครับลุ่มสมปรารถนานะครับที่มูลนิธิเจ้าพ่อเทพรักษ์เป็นผู้จัดสร้างนะครับ โดยที่ที่เห็นเราอยู่นี้นะครับก็คือลายจานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเดชเตหจิตโตวัดสังฆมงคลนะครับเป็นเป็นเป็นผู้ เจอและปลุกเสกให้ในวาระแรกของพิธีพุทธาภิเษกนะครับ
อันนี้จะเป็นตัวอย่างเหรียญ
นะครับเป็นตัวอย่างของเหรียญนะครับ
ที่ ที่ปลุกเสกกันแล้ว
ตรงนี้จะเป็นเนื้อทองคำนะครับ ที่เราเห็นนี้จะเป็นเนื้อทองคำนะครับ เป็นเหรียญเจ้าพ่อเทพารักษ์นะครับ
ตอนนี้เรายังสามารถจับจับจองกันได้อีกไหมครับ
ได้ครับ สามารถมามาร่วมทำบุญนะครับ ร่วมบริจาคทรัพย์กับมูลนิธินะครับ แล้วก็รับเหรียญนี้เป็นของที่ระลึกนะครับ
แล้วพรุ่งนี้เราจะมีงานอะไรครับผม
อ่าโดยพรุ่งนี้นะครับก็จะมีงาน ที่จะอัญเชิญกระถางธูปพระราชทานนะครับ ของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้านะครับ ที่จะมา ที่ ศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์นะครับ โดยท่านทรงมีพระเมตตานะครับ ในการพระราชทานกระถางธูป นะครับ ให้กับศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์แม่ทิมนะครับ โดยในวันพรุ่งนี้จะเป็นในส่วนของการอัญเชิญกระถางธูปจากเทศบาลนครนครสวรรค์นะครับ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาโดยประมาณนะครับ จนมา อัญเชิญมาถึงที่บริเวณท่าน้ำหน้าสมาคมไหหนำนครสวรรค์นะครับ แล้วก็ จะอัญเชิญข้ามน้ำนะครับ มาประดิษฐานณแท่นเจ้าพ่อเทพารักษ์ ที่ศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์ในช่วงบ่ายนะครับ
ครับ
ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องที่สนใจนะครับ มาเชิญร่วมชมขบวนแห่ในวันนั้น ในวันพรุ่งนี้นะครับ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับเป็นความโชคดีอย่างยิ่งของคนนครสวรรค์นะครับ ที่ท่านได้ทรงพระราชทานกระถางธูปใบนี้มาให้นะครับ
อันนี้เป็นครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของบ้านเราเลยนะครับ
ใช่ครับ เป็นครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของบ้านเรานะครับ ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ในครั้งนี้นะครับ
ครับ ต้องกราบขอบพระคุณทางสมาคมศาลเจ้าด้วยนะครับ